เดก็อยู่กับผม Saza กันนะครับ วันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่พี่เนี่ยจะมาแกล้งคนนะครับ โดยการใช้ผลแอดมิน ถามว่าผลแอดมินยังไง ทุกคนเห็นข้างล่างนั้นไหม <laughs> มันมันโง่นะครับ มันมันมันเออ ลูกพ่อ ลูก นี่นี่คือผลแอดมินของเราโจมตีมันลูก ลูกอย่าทำให้พ่อผิดหวัง เอาลูก มันปิด พี พี เปล่าวะ เดี๋ยวเรา เหมือนไอ้นี่จะปิด พี วี พี อ๋อ มันอยู่ใน safe zone อยู่ใน safe zone เดี๋ยวเอาผลแอดมินล่อนะครับ ยูยู ยู ตรงนี้ยูยูยูแย่แย่ แย่แย่ ยู อ๋อ มันปิด พี วี พี นะ ก็คือตอนนี้เนี่ยผลบิ๊กมัมเนี่ยมันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นผลแอดมินละกัน ใครที่มีก็ดีใจด้วยนะครับ คุณมีหนึ่งในผลที่หายากนะครับ ป้าเดี๋ยวเราจะไปหาแกล้งผู้เล่นแถวนี้กันเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมาฟาร์มอยู่เกาะหินเยอะนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะ เฮ้ย ไม่มีว่ะทุกคน เฮ้ยได้ไงได้ไง มันฟาร์มอยู่ มันฟาร์มอยู่ เยส ไอ้นี่น่าจะเวลเยอะจัดเลย ผมว่า เฮ้ย ดูดิ กระโดดฟาร์มแบบดิจิตอล เราจะแอบไม่ให้เขาเห็นเรานะครับ แล้วก็ ถึงเวลาละ ลูกพ่อ ลูกมันจัดการมันมันเห็นยังวะ เดี๋ยวเราหามุมดีๆ เอาเอาลูกลูก มึงไปไหนอ่ะ มันอยู่นู่น เอา ไอ้นั่นมันยังไม่เห็นนะครับ <laughs> เหมือนไอ้นี่มันจะเป็นโรคเอ๋อวะเนี่ย มันยังไม่เห็นวะ ไอ้นี่มันมองไม่เห็นเหรอวะ อ๋อเขาฟาร์มเขาไม่สนใจลูกเราวะทุกคนแผนเราจะล้มไม่ได้แล้วเนี่ย ขนาดแบบ ต้นไม้มาเกิดตรงหน้ามันนั่นน่ะเอ้ยเฮ้ยไอ้มันสนใจแล้วเอ้ยไอ้มันโดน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 ต้นไม้ <laughs> ไอ้เหี้ยตาย เมื่อกี้เหมือนจะโดนต้นไม้เราตายแล้วเหมือนเซิร์ฟจะปิง บอสเกิด <laughs> ไอ้เหี้ยบอสเหรอวะ มาช่วยตีที <laughs> โอ้ไอ้นี่มันมี hoverboard ด้วยทุกคนเห็นปะ ตรงนู้นอะ เชี่ยของจริง ตอนนี้มันมันจะไม่เข้าใกล้บอสของเราเลย ไม่เข้าใกล้ลูกเราเลยนะ เพราะว่าลูกเราแม่งโหดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะใส่ เฮ้ย เชดใช้พลแสงว่ะ เฮ้ยเหมือนจะมีมังกรมา <laughs> เอ้า มันฆ่าต้นไม้เราไปแล้วอะทุกคน ไหนบอสคุณ บอสหาย <laughs> ไม่เห็น drop อะไรเลยอะ <laughs> ต้นไม้มันกลายเป็นบอสแล้วไอ้สัส <laughs> ตะกี้มันมาเกิด <laughs> เฮ้ยอีกคนนี่เขาน่าจะโหดนะโอ้ค่าหัวสองล้านเลยว่ะทุกคน บอสอะไรเกิดตรงนี้ นี่มุมมุมนี้น่าจะเนียนนะ เดี๋ยวรอกันรอจังหวะรอจังหวะไอ้นี่มันหันไปละ เราจะเรียกต้นไม้ มันไม่มาวะลูก ลูก เอ้าเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ <laughs> เอ้านอนนอน เอ้าตาย <laughs> ไอ้เหี้ยมังกรเห็น ไอ้มังกรนี่น่าจะเล่นมานานแล้วเปล่าเขาน่าจะรู้นะไม่รู้ว่า มาช่วยฟาร์มทีเนี่ยมันเกิดอีกแล้ว <laughs> นี่มันไม่ใช่บอส <laughs> ไอ้นั่นมันบอกก็ว่าไอ้เอ้ยแม่ง บอสล่ะไม่เห็นเหรอ คนนี้เขาโดนแกล้งทุกคน ช่างน่าสงสารนายกูเล่นมาเป็นปีละบอสไม่เกิดตรงนี้ อะไร มันมีบอสเกิดตรงนี้ไหม ไม่ เอ๊ะเดี๋ยวเราจะให้ผลคนนี้นะครับถือว่าเป็นการแกล้งเขาที่ น่าสงสารน้อง น้องอะไรวะเนี่ยอู้หูฟังโดนัท limited edition ด้วยเดี๋ยวเราจะเอาผลน้ำแข็งให้เขาแล้วกันนะครับ ผลนะว่าผลน้ำแข็ง เอาเปล่า เอาวะเอาไปเลย เอา เอา อะไรอ่ะ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มันก็ขโมยผลเหรอ ใครเก็บของกู ไอ้เหี้ยมังกรมันชิงแล้ว มันชิงแล้ว แม่งเอ้ยเมื่อกี้สุ่มผลลืมกดอัดนะครับทุกคนได้ผลแดงมาผลหนึ่งที่เหลือก็เป็นผลกากๆหมดเลย <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาแจกผลบ้างนะครับแกล้งคนมาเยอะเดี๋ยวบาปขึ้นหัวนะ มาดูกันว่ามีใครสนใจไหม อันนี้ผลแมกมานะเว้ยไม่มีใครสนใจเลยเหรอ เฮ้ยสนใจแล้วปะ สนใจแล้วปะเฮ้ยแต่ว่าเขาไม่สนใจแล้ววะเฮ้ยสนใจแล้วสนใจแล้ว สนใจ <laughs> อย่าติดกับอย่าติดกับเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ Give me please give me อย่างนั้นเหรอตามอยู่มา <laughs> เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองแบบแกล้งเหมือนจะทิ้งให้เขานะครับ แกล้งทิ้งไปก่อนนี่เอ้า เหมือนผลจะตกนะ เดี๋ยวรอ skill V cooldown เสร็จเราก็จะต่อยเขาลงน้ำนะครับ พีทโอ้ดูดิร้องไห้เป็นเด็กเลยไอ้นี่น่าสงสารรอรอมันเดินตามมาดิรอ ติดกลับแล้วไอ้หนุ่มต่อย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 กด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  ไอ้มันรู้มันรู้เอาไปแล้วเอา แม่งเอ้ยมันไม่ตายว่ะทุกคน เอาไงดีวะ เฮ้ยรอรออีกรอบปะรออีกรอบรออีกรอบ เออ อันนี้ <laughs> มันจะยอมให้เราล่อปะ <laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้วพีท พีทพีทใช่ไหม กดแม่งลงน้ำเลยนี่แน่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 นี่โอ้โหไม่มันไม่กดลงน้ำ เฮ้ยมันไม่ตายป่ะ ดูกันว่าเขาจะลงมาเอาไหมกระโดดเรียก <laughs> เขาบอกอะไรเนี่ย I don't have food เหรอ นี่เราจะลองทิ้งผลกากก่อนนะครับนี่เอาอ๋อถ้าทิ้งบนนี้ผลมันจะตกน้ำนะครับ มันลงน้ำมันลงน้ำมันลงน้ำละกดกด กดตายตายเอาไม่ตายโอ้ไอเด็กเคียไอดวงมันดีจังวะ มาเดี๋ยวเราจะ ให้ผลเขาดีๆแล้วนะครับไอยูยูโอ้เบคอนน้อยงอนน่ะมานี่มาเร็วๆเร็ว อ่ะเดี๋ยวเราจะให้เขากันเลยนะครับ เขาว่าผมแกล้งเขา <laughs> เอ๊ะกินแล้วว่ะ มาทุกคนเมื่อกี้เราแจกผลไปละเดี๋ยวรอบนี้ เราจะมาทำตามสูตรทางบ้านนะครับ ก็คือน้องมันส่งมาใน ดิสคอต นะครับว่า ให้เดินวนไอตัวสุ่มผลเนี่ยสามรอบแล้วก็สุ่มนะครับจะได้ผลมังกรไหนลองดูดิ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ถ้าไม่ได้นะมึงน่าดูปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวเราจะ สุ่มแบบมองข้างเลยนะครับเพราะว่าโหคนคอรอขอผลเต็มเลยเฮ้ยเชี่ยผลแดงว่ะ ได้อยู่ ผลต่อไปโหแย่มาก แย่จัด โหอย่างนั้นก็ผลแดงอีกสักผลไหม โห เชี่ย ก็เรียบร้อยนะครับสามสิบ แอล พี ได้มา หนึ่งผลแดงนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มโดยใช้ตังค์กันเลย ปั๊บ ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะไม่รอด ได้กินเกียงแน่นอนโห โห สามสิบผล เรียบร้อยนะครับหมดไปห้าสิบห้าผลได้ผลแดงมาผลเดียวนะครับ ก็ถือว่า กาก ดูกันนะครับว่าเราได้ผลอะไร ปุ๊บอุ้ยได้มืดด้วยนะครับ มือนี้ถ้าแพทหน้ามีมืดตื่นนี่ผลนี้น่าจะราคาแพงนะ เราจะเอาไปให้คนที่ไม่ขอแล้วครับ อืม โหผู้เล่นใหม่หมดเลยไอ้เฮียผู้เล่นใหม่ลงดัน <laughs> ไม่รอด เออมีใครอยากได้ผลไหม ตรงนี้นี่มีคนเวลหนึ่ง กระโดดใส่เขาก่อน อยากได้ผลเปล่าเออเอาไปเลย นี่ผลมืด เรียบร้อยเอาละ เขาจะกินหรือเปล่ามาลุ้นกันเลย เรียบร้อยกินไปแล้วนะครับ